สวัสดีครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ หมู่บ้านศาลาลัยนะครับตำบลศาลาลัยอำเภอ สามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยมาชมวัวลานของ อำเภอสามร้อยยอดอีก เจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้านี้ เป็นลูก เราของ คุณวันนะครับ ที่อยู่ที่ บ้านลาดวิถีนะครับ ตรงนี้คือวัวลานทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับนี่คุณเกื้อนะครับคุณเกื้อเป็นเจ้าของวัวลานนะครับ ขออนุญาตเรียกเกื้อเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับ เกื้อนี่เล่นวัวลานมานานหรือยังครับเนี่ยเกื้อเนี่ย
ตั้งแต่จบม.3เริ่มออก
ม.3ก็เล่นมาเลยเป็น รุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่เล่นเล่นรุ่นเราใช่ไหม
ครับ
อ๋อเพิ่งมาเล่นที่เราเองเลยอ๋อ แล้วเล่นมานี่ตั้งแต่เล่นตั้งแต่ตอนนั้นก็ นานเหมือนกันนะเนาะประมาณตอนนี้ก็ประมาณเกือบถึง10 ปียัง
ได้
ได้เนาะ10 ปี10 กว่าปี ตอนนั้นเราเล่นเรามีวัวลานของเราเองหรือยังไงตอนนั้น
ตอนแรกก็ยังไม่มีไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปดูก่อนไปเที่ยวดูก่อนเราเริ่มมีวัวลานของตัวเองนี่นานยังครับเนี่ย
อ่า ก็นานนะครับ
นานแล้วเนาะประมาณ5 ปีได้ไหมที่ปีของเราเองแล้วก็เล่นเองเนี่ย
ครับ
ประมาณ5 ปีเนาะ แล้วตัวแรกมีไหมตัวแรกที่เราเล่นที่เรามีของเรา
ตอนแรก ค่ายไปแล้วครับ
ขายไปแล้ว ราคาน่าจะดีนะ <laughs> ผลงานขายไปเป็นงานเป็นไงบ้าง
ค่ายว่า
ผลงาน
ค่าย
ตัวที่ขายไปดีไหม
ดีครับ
ดีใช่ไหมก็เลยพูดง่ายใครอยากซื้อก็ปล่อยไป
ครับ แต่ราคาค่าย
ได้ราคาก็ขายเนาะ เดี๋ยวลองมาดูทีละตัวดูเพื่อไปเพื่อก่อนไหม เดี๋ยวไล่ตัวไหนก่อนได้ที่ เอาทีละตัวเลยก็ได้ ตัวไหนก่อนก็ได้เพื่อ
อืม
เอาตัวนี้อ่ะตัวนี้ก่อนเอามานี่เริ่ม นะครับตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรเกื้อตัวนี้
ไม่หลบครับ
อ๋อชื่อหลก ชื่อหลกนี่ก็พวกวัวรุ่นเล็กกันเนาะ
ครับ
ได้มาจากไหนตัวนี้เรามาจากไหน
คอกงวันครับ
อ๋อ ไอ ไปด้านโน้นด้านโน้นก็สวยดีเหมือนกัน เลยนะ ตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ไอซี่ครับ
เส ไอเสนี่ก็ ไอจากเราตะวันหมดเลย
อันนี้ซื้อมาที่กุยครับ
อ๋อวันนี้มาจากคุย อันนี้ได้มานานนะครับ
ประมาณปีครับ
ประมาณปี ก็คือเล่นรอบสนามเราเป็นวัวอะไร
หัวคาน
วัวนอก วัวคาน อ๋อคานอ๋อ วัวคานคานนอกคานในตัวนี้
อยู่ในครับ
อ๋อประมาณตัวที่เท่าไหร่
ตัวห้าตัวหก
5 ตัว 6มานี่เนาะ ยังไม่ลองขานอกยัง
ยังครับ ยังไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่แข็งแรงขานอกต้องแข็งแรงจริงแล้วพวกนี้เนาะ นะครับก็รูปร่างสวยได้ดีนะครับตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรนะตัวนี้
เยี่ยว
ไอ้เยียว
ครับ
ไอ้เยียวนี่ก็มาจากลุงวันไหม
ครับมาแถวบ้านทาง แถวบ้านพี่น้องครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่ของตะวันนะ
ใช่มันก็เครือข่ายเดียว
คือข่ายเดียวกันนะเนาะคอกเดียวกัน นะไอ้เยียวนี่ก็เหมือนกันคานเหมือนกันคานใน
นอกได้ขานได้ครับ
นอกนี่ได้วิ่งยัง
วิ่งนะครับ
วิ่งแล้วเนาะอ๋อ ผลงานก็พอใช้ได้เนาะ กี่สนามแล้วคานนอกเนี่ย
ลายสนามนะครับ
หลายสนามแล้วเนาะ ตัวนี้ก็สวยรูปร่างสวยเหมือนกัน ตัวนี้ประมาณ5 ขวบได้เนาะ
ได้
ประมาณ5 ปีเนาะเนาะ ก็ ล่าสุดนี่สนามไหน
ไป แล้วก็ ล่าสุดไปร้านไหนมัน หัวตะแกะ
ห้วยตะแกะใช่ไหมอ๋อห้วยตะแกะล่าสุดในสนามห้วยตะแกะ ก็ได้น่าจะผลงานก็โอเคอะเนาะวันนี้เนาะ ตรงนี้ อ่ะดูตัวต่อไป แต่ตัวเล็กนี่ก็โอเคนะเนี่ยตัวเล็กเนี่ย โอ้โหนี่ได้มานานเนี่ยตัวเนี้ย
นี่ นานครับ
เนี่ยชื่ออะไรครับตัวเนี้ย
อุด
ชื่ออุด อุดนี่คอกไหนเนี่ยอุด
คอกตะวันนะครับ
มาตะวันกันเนาะ นี่ก็ได้มากี่ปีแล้วตัวเนี้ย
ปีสองปีครับ
ปี 2 ปีเนาะใกล้ๆกันเลยนะคุณเนาะ
มาใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเลย ตัวนี้ตัว
นี่เพิ่งเอามาเมื่อวานนี่
เมื่อวานอ๋อนี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านพวกทางเพชร
อ๋ออยู่ตรงไหนบ้านตรงไหน อยู่แถวนี้เหมือนกันใช่ไหม
อยู่ทางเพชร
อ๋อมาจากเพชรใช่ไหม อ๋อตัวนี้นี่ชื่ออะไรครับตัวนี้
ไอ้อัง
ไอ้อัง
พุงมันอัง
อ๋อพุงมันอัง ดูพุงเนี่ยจะได้เลยพุงใหญ่เหมือนกันนะ ดูตัวนู้นน่ะโอเคเลยตัวนู้นนะมาดู
ตัวนี้แหละสนาม
ตัวนี้หลายสนามแล้วใช่ไหม ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
ไอ้จุด
จุดใช่ไหม จุด ตัวนี้กี่สนามแล้วตัวนี้
ราชสนามเออฟาร์มม้ามันทั้งหมด
อ๋อนั่นนะ นี่ผลงานใช่ไหมเนี่ย มันคือชนะหมดเลยใช่ไหมโอ้เดี๋ยวมาตัวนี้เชือกตัวนี้ นี่นะครับเป็นผ้า เป็นผ้าที่ ผลงานของจุดนะ
ครับ
ตัวนี้6 ผืนด้วยกันนะครับที่มีผลงานมานะครับเป็นบอกได้ไหมเป็นวัวคันไหน
วัวนอก
วัวนอกใช่ไหมโอ้จะได้เลยวัวนอก6 ผืนนี่ก็ ผลงานดีมากเลยครับผลงานดีมากเลย นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเด่นในคอกนี้เนาะ
ใช่
เนี่ยคอกนี้ ได้มานานยังตัวนี้ นี่
นานครับ
จากตะวันหมดเลย
เข้าตะวัน
แล้วล่าสุดไปวิ่งสนามไหนที่
น้องว่า
หนองว่าอ๋อที่ไม่นานวันนี้เอง ก็คือทำผลงานดีเหมือนกันตัวเนี้ยโอ้ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย ก็ถือว่าเป็นวัวที่ โอ้วิ่งดีมากเลย นะครับนี่คือวัวลานของ เกื้อนะครับทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยนะครับต้องขอขอบคุณน้องเกื้อมากนะครับขอบคุณมากนะครับ